ครับ
มีตัวเดียวนี่แหละ
เอาสิปู่ โตของวันที่ 16 อะ 16 สิงหาเนาะ
เออ
นี่ 16 สิงหา มี 1
2
มี 2
4
มี 4 มี
6
6
เออ
โอ้ย ผมคือมักตัวนี้แต่
<laughs> มักตัวไหนก็เอาแต่
วิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า มีสิทธิ์หลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม สวัสดีนะครับทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม มื้อนี้นะครับ แอดกะสิพาพี่พาน้องนะครับ มาตามนะครับตัวเลขของปู่ดอนดู่ หรือว่าแนวทางนะครับผม ในงวดของวันที่ 16 สิงหาคมนะครับ 2564 นะครับ งวดนี้นะครับ จะสำหรับงวดก่อนๆนะครับผม ของปู่ดอนดู่นะครับ เป็นสูตรคำนวณของเพิ่นกะเข้ามาต่อเนื่องนะครับ หลายงวดแล้วนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับ ผมก็อยากให้พี่ให้น้องนะครับ ได้รับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ เพราะว่าทางช่องกับปู่ดอนดู่ก็บ่สามารถที่สิล่วงรู้ได้นะครับผม ว่าตัวเลขในงวดนี้สิเข้าหรือว่าสิหลุดนะครับเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สิให้ทีมงานพูดคุยถามตัวเลขนะครับผม กับปู่ดอนดู่ไปเลยนะครับผม เพราะว่าถ้าหากว่าเฮาถามกันหลายช่องนะครับผม เสียงอาจสิแทรกกันได้นะครับเนาะ ถ้าหากท่านใดนะครับผมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเนาะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามนะครับผม เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับผมในการทำคลิป ตอนนี้แอดก็สิฮอดสิถึงแล้ว เดี๋ยวแอดสิพาพี่พาน้องเข้าไปหาปู่ดอนดู่พร้อมๆกันครับผม
ตารางนี่ ตารางนี่ งวดวันที่ 16 นี่
ใช่ล่ะ
16 โอ้ย
เออ ให้
ใช่ล่ะ
ใช่ล่ะ
อุ้ย
เนาะ โอ้
เฮ้ย ผมมาถือครับ
แม่นนี่แหละ ถือครับ เออ นี่
ใส่
เท่าไหร่ปู่
16 สิงหาเนี่ย 16 สิงหา
16 สิงหานี่
เออ มันจะ
โอ้ นี่
มี 1 2 4 6 นี่ละ
โอ้
ทั้งบนทั้งล่าง เอ้า หมดแล้วเนี่ย
มันคือมางามแต่ปู่นี่ นี่ งวดก่อนนี่ 61 นี่แม่นบ่ปู่นี่
นี่ นี่ นี่
ใส่ตัวไหน
นี่
โอ้ นี่ นี่ แต่ตัวนี้ของงวดนี้
หนึ่ง มันมาสองตัวเลยงวดว่ามันน่ะ โอ้ ให้ 16 13
ครับผม 61 16 ก็แม่นแม่นบ่ งวดก่อน 1 สิงหานี่
เลขคู่นี่ เลขคู่จังซี่ มันก็จะมาทุกปี มาปีหนึ่งมาสองเทื่อเด้
ครับผม
แต่บางงวดใดมันชนกันคือกัน มันมีตัวเดียวนี่เลย
ครับ
มีตัวเดียวนี่แหละ
เอาสิปู่ โตของวันที่ 16 สิงหาเนาะ
เออ
นี่ 16 สิงหา มี 1
2
มี 2
4
มี 4
6
มี 6
เออ
โอ้ย ผมคือมักตัวนี้แต่
<laughs> มักตัวไหนก็เอาเต็มใจ
เอา มีตัวนี้แน่บ่ปู่ มี 15
บ่ให้ เออ 15 31 81 12 ไปเสีย
โอ้
ให้มันติดสี่ตัวนี่
ครับ ให้มันติดสี่ตัว คือจังซี่ จังซี่ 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 จังซี่
เออ นี่ล่ะ
อ๋อ อยู่ในนี่
81 12 23 ที่ 52 ที่มันก็ติดอยู่นี่ แต่ว่ามันก็
งวดก่อนนี่เห็นบ่ 1 สิงหานี่ก็ว่ามี 61 แม่นบ่นี่ 16 นี่ก็ถือกันเด้อปู่
ถืออยู่ เฮาบ่กลับตัว
โอ้
แล้วว่าให้ถ้าจะเล่นนั่นนี่ให้ติด 2 ติด 4
เออ
เลขในตารางเนี่ย
เออ
ในเนี่ยไปนะ
ในตารางนี่ มันมีอยู่
ในตารางตามล็อกนี่ละ ล็อก ครับ 16 สิงหาเนี่ย
เลขในตารางมันมี 15 31
เออ
81 12
มันใหญ่ให้บ่ถือ
23
เอาสี่ตัวนี่วะ
โอ้
โอ้ เอาสี่ตัวนี่
เออ มา 100 เปอร์เซ็นต์เลย
12 46
เออ
12 46 เอาไว้ในสี่ตัวนี้จบ
เท่านั้นละ บ่
นี่คือตัวที่ปู่ว่าอยู่ในกระดาษนะเนาะ แยกออกมาได้ก็คือ 1246 จับคู่กับตัวนี้เนาะปู่เนาะ ครับ 12 24 46
มาดวง
ปู่ซี้จักตัวเนี่ยปู่
ดวงดีก็ โอ้ย บ่ซี้
สรุปก็
ถึงแล้วปู่
ครับ สรุปก็คือว่าปู่เราก็ให้ตัวเด่นมาเนาะ 1246 นี่ครับผม
เราบอกว่าให้ติด 2 ติด 4
ติด 2 ติด 4 ไว้ แม่นบ่ปู่ ให้ติด 2 ติด 4 ไว้ สิมีเปอร์เซ็นต์ถืก ก็มี 12
ถ้าก็ตั้งแต่มีแค่นี้
ครับ 12 24 46 14 เห็นตัว 26
ตัวนี้ตัดออก
ตัวนี้ตัดออก 16 นั่น เพราะว่า 16 ออกไปแล้ว
บ่แน่เด้ล่ะ
ก็บ่แน่เด้เนาะ ออก 61 บอก 16 ที่ไว้มันก็
ครับ
เป็นไปได้กัน
โอ้ ก็เป็นไปได้สูงนะครับ สำหรับ อ.ดอนดูเด้อนะครับ ให้แนวทางมาเนาะปู่เนาะ ให้แนวทางมางวดนี้ก็คือว่า 1246 นะครับผมนะครับ ให้ติด 2 ไว้กับ 4 ครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภ การเงินการงาน การค้าการขายไม่ดี ดวงตก ท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูก ซื้อบนออกล่าง ซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทร เรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
12 สิงหาก็มีโอกาสเป็นไปได้เนาะ งวดนี้
ออกบ้านแม่เนี่ย จะไว้แล้วก็เล่นตัว
แต่มาตรงกับตารางของปู่พอดีเนาะ ก็
ตัวละ
โอ้ ครับผม ก็เป็นแนวทางเนาะ
เออ มันสิเป็นแนวทางเนี่ย สี่ตัวนี่มา 100 เปอร์เซ็นต์นะ บ่บนกับล่างเนี่ย
ในนี่นี่
เออ เนี่ย 1246 นี่มา 100 เปอร์เซ็นต์ บ่บนกับล่างวะ
แต่ปู่บอกว่าให้มีติด 2 กับ 4
เออ นั่นแหละ ให้ติด 2 กับ 4 งวดนี้มันจะเป็นเลขคี่
เลขคี่
เออ เลขคี่
คี่นี่หมายถึงว่า
หมายว่า 1
16
13
13 13
6 คู่ 4 นี่ก็คู่
โอ้
เหมือนกันนะ
1379
1379
โอ้
เลขคี่
เออ เลขคี่ มันสิมาในลักษณะนี้
คันสิมา
เออ
1379 ออกเลขคี่
แต่ว่ามันสิ ส่วนมากสิมาหลัก 10 เด้อ จัง 1 สิมันถูกต้องนะ 12 เด้อ แต่ว่าท้ายบ่ได้เกี่ยว แต่ว่ามันสิมา งวดนี้มันสิมาเลขคี่นั่นแหละ
อ๋อ สรุปก็คือว่า หลักคี่นี่ให้อยู่หลัก 10 แม่นบ่ปู่
แม่น
เลขคี่นี่อยู่หลัก 10
คี่มาหลัก 10
มาหลัก 10
เออ หลักคี่มาหลัก 10 มา 1 มา 3
3 มา 7
5 มา 7 มา 9 เออ
ครับ
อยู่หลัก 10
มา 1 มา 3 มา 5 มา 7 มา 9
แต่ว่าที่เด่นก็คือ 7 กับ 9 เด้อ งวดนี้
งวดนี้เด่น 7 กับ 9
เออ หลัก 10
หลัก 10
เออ หลัก 10
เอาเขียนให้ในบ่าวอีสานครับผม
เอา
เด่น 7 กับ 9 ให้แน่ เอานี่ครับ
มันจะมาหลัก 10 หลัก 10 มันสิมี
หลัก 10
หลัก 10
หลัก 10 มีอยู่ที่ 1 เอา 1 หลัก 10 ได้ 1
หลัก 10
1 แล้วก็
มี
1 แล้วก็ 1 แล้วก็ 3 7 9
3
7
7
9
โอ้ย โอ้ย
เออ นี่หลัก 10 มีสี่ตัว
10 ก็ 10 โลดเนาะ
ก็ 10 ตัวละ หลัก 10 นี่ละ
เดี๋ยวมันจะว่าหลักหนึ่งหลักศูนย์จะว่าอีกแล้ว
บ่แม่น เอา 10
เออ
เอาก็ซั่นน่ะ 10 10
ครับ หลัก 10
บน หลัก 10 บนมันจะมา 1379 เด้อ
หลัก 10 บนพร้อม
เออ มันสิมาขี้กว่าสองงวดเนี่ย
อ๋อ โอ้ มันเขียนแบบ
ไอ้จังหนึ่ง
เข้าใจอยู่ดอก หลัก 10
เออ หลัก 10
มี 1 มี 3 มี 7 มี 9
หมู่นี้ให้เป็นหลักหน่วย
โอ้ หมู่นี้ให้เป็นหลักหน่วย
เออ
อ๋อ อันเด่น
2 4 6 นี่
2 1 2 2
เออ หนึ่งขั้นมานี่เป็นหลัก 10
อ๋อ คันคู่นี่เป็นหลักหน่วยเลย
เออ แต่ตั้งสามมันสิเป็นหลัก 10 เจ็ดตั้งแต่เก้าเนี่ยสิเป็นหลัก 10 มีอยู่สี่ตัวนี่ล่ะ
ว่าพ่อแม่นเอาตัวนี้กับตัวนี้มาจับกันก็สิเป็นตัวเลขคือกัน
แม่น
เนาะ
แม่น
แต่เลขคี่ให้อยู่หลัก 10
หลัก 10
เลขหลักหน่วยนี่ให้เป็นเลขคู่
เออ
เอฟซีบ่งงเนาะ
นี่เด้นี่ 12 นี่
ครับ
คู่บ่ตัวนั้น
เออ
เขาก็จับคู่บ่ตัว
อันนี้ก็แม่นนี่
ครับ
คู่บ่
แม่น
อันนี้บ่ได้
นี่บ่ได้ เพราะว่าตัวนี้เป็นเลขคู่ นั่นเห็นบ่
16 จังสิได้
ครับ มันก็มีสามชุด สามตัวหน้าหลินก็คือว่า 12 16 แล้วก็ 14
แม่น
ถ้าปู่ว่าแบบนี้ เพราะว่าส่วนนี้สิเป็นเลขคู่หมด หลัก 10 เนาะ ครับผม
อ้าว เป็นตัวเด่นเลยก็ซั่น
ครับ ตัวเด่น วงกลมไปเลย
นี่ละ อ้าว
เออ เลข
เอา
เลขนี่สิมาหลัก 10
อยากลงทุนหน่อย
เลขคี่
แค่สามหาง
379 แหละ มาหลัก 10
เลขคี่นี่เป็นเลขหลัก 10
เออ หลักคี่นี่เป็นหลัก 10 เลข
ถ้าเลขคี่นี่คือ 1 3 7 9 เออ สาม
เดี๋ยว
หาบ่เอา หาบ่เอา
หาบ่เอาติ
ครับ ปู่เราหาบ่เอา
โอ้ หาบ่เอา
เห็นบ่ เราบอก เราบ่เอาหาเลย เอาแค่สี่ตัว
สี่ตัว
1379
1379
นี่
ไปอยู่หลัก 10
แล้วรู้จัก 10
นี่เป็นหลัก 10
เอาสิ ยืนยันอีกเทื่อนึงก็คือว่า 1379 หลัก 10
เออ หลัก 10 บน หลัก 10 บน 10 ล่าง
หลัก 10 บน 10 ล่าง
เออ
อ๋อ ยืนยันเด้อพี่น้องเอฟซีนะครับ จาก อ.ดอนดูนะครับผมนะครับ
ส่วนมากมันสิมาบนเด้ หลัก 10 บน เบิ่ง
แต่ว่าก็ล่าง
หาบ่เอา
เออ หาบ่เอา
เอ๊ะ แต่หาเนี่ยก็หลายอาจารย์นี่หา
เลขคี่ หาเนี่ยก็เลขคี่คือกัน แต่ว่ามันสิลักษณะมันสิมาแค่สี่ตัว
อ๋อ
1379 นี่แหละมันสิมาหลัก 10
ครับ แต่หานี่ตามที่อะไรครูบาอาจารย์นี่หามาแฮงเลย
ข้อย โอ้ ข้อยปัดมีสูตรข้อยว่าหาเด่นเด้
หานี่เด่น
หาเด่นกับศูนย์ เด่นหากับศูนย์งวดนี่ เลขสูตรของข้อยนี่เฮ็ดไว้เบิ่งมันสิถือว่าซั่นเด้
โอ้ พาไปเบิ่งหน่อยปะ
ว่าบ่อยู่หลัก 10 กับเอามันศูนย์นั่นตัวเนาะ
ครับผม อ่ะ ขอบสาธุนำเด้อครับ ให้โชคให้หมานเนาะครับ ปู่เนาะ
เออ ไว้
อ่ะ ครับผม
วิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า มีสิทธิ์หลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับผม ก็สำหรับตัวเลขนะครับผม หรือว่าแนวทางของปู่ดอนดูนะครับ ก็ตามนั้นนะครับผม ตามที่แอดได้นำเสนอไปนะครับ ตัวเลขก็บ่ถือว่าหลายหางนะครับ บ่หลายหาง ก็น่าลงทุนนะครับผม น่าสนใจอยู่นะครับ ก็ให้พี่น้องนะครับ วิเคราะห์เอาเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแล้วนะครับผม ก็ให้พี่น้องวิเคราะห์เอา เพราะว่าทางช่องก็เป็นแนวทางให้เท่านั้นนะครับผม ผิดถูกก็บ่ว่ากันนะครับ เพราะว่าเป็นแนวทางให้นะครับ สำหรับของปู่ดอนดู นะครับ ในงวดของวันที่ 16 สิงหาคมนะครับผม 2564 หากท่านใดเบิ่งแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมนะครับผม ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามในช่องบ่าวยาคนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม